ำแล้วนะคะ ไหนก็โอมาแล้ว โอมาแล้ว โอนู่นก็มาแล้วนู่นไงตัวจริงนู่น
เอ๊ะ
ปื้อทีเดียวนั่นน่ะ ได้ไหม เอะเออเอะเออ ได้ยัง
ได้อาบไปเลย ถ่ายวิดีโอเปล่า
เอาแต่ลูกดิ๊กเนี้ยลูกดิ๊กลูกดิ๊กลูกดิ๊ก ไอ้ลูกดิ๊กลูกดิ๊กลูกดิ๊ก เห็นไหมชอบละพอรู้ภาษาชอบละ บื้อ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 ไปแล้วนะ บื้อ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  เดี๋ยวพี่ใครก่อน พี่ใครเยอะ ไปทำสวนมา ตัดขึ้นช่ายมานะเนี่ย ปื้อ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 เลยปื้อปื้อ ปื้อปื้อใหม่ เร็ว ตกดอก